ขนมฟักทองทอดกรอบนอกนุ่มใน ทำง่าย ส่วนผสมน้อย ไปดูวิธีทำค่ะ เลือกฟักทองที่แก่จัด นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ใช้ปริมาณ 200 กรัม เสร็จแล้วนำไปนึ่ง 10 นาทีค่ะ ใช้ช้อนส้อมกดลงไปดูเนื้อฟักทองนิ่มแล้วก็ปิดไฟได้เลย นำเนื้อฟักทองที่ร้อนอยู่นำมาบดด้วยช้อนส้อม ต่อไปก็นำน้ำตาลทรายขาวมาใส่ลงไป 50 กรัม ขณะที่ฟักทองกำลังร้อนๆอยู่ แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชา เนื้อฟักทองยังร้อนอยู่ก็จะใช้ช้อนส้อมคนน้ำตาลแล้วก็เกลือให้ละลายเข้ากันก่อน ต่อไปใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 100 กรัม แป้งมัน 30 กรัม จะใช้ช้อนส้อมคนแป้งแล้วก็เนื้อฟักทองให้เข้ากันก่อนนะคะ รอให้แป้งเย็นตัวก่อน เสร็จแล้วก็ใช้มือนวดได้เลย นวดจนแป้งและฟักทองเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็นำน้ำกะทิ ใช้หัวกะทินะคะ ใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นวดต่อไปให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตอนนี้แป้งไม่ติดมือแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมงาขาวและงาดำใส่จานเอาไว้ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ปั้นแป้งให้เป็นก้อนกลมขนาดตามต้องการและนำไปคลุกงาขาวและงาดำ จากแป้งก้อนกลมก็กดให้แบนลง ก็ทำไปจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ต่อไปตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ขนมลงไปทีละชิ้นแบบนี้นะคะ ใช้ไฟกลางอย่าให้น้ำมันร้อนจนเกินไป ไม่ต้องใส่ให้แน่นเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวขนมเขาจะฟูขึ้นอีก ทอดไปสักพักหนึ่งขนมเขาจะเริ่มฟูขึ้นค่ะ เราก็จะค่อยๆกลับทีละชิ้น กลับไปกลับมาอยู่เรื่อยๆ จนกว่าขนมนี้จะพองตึง แล้วก็สีจะเข้มขึ้นนะคะ เมื่อขนมฟูขึ้นมาสีเข้มและมีความกรอบได้ตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นเลย มาดูเนื้อด้านในของขนมฟักทองทอดนะคะ จะมีความกลวง และผิวด้านนอกจะมีความกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มใน กินตอนร้อนๆนี่อร่อยมากๆค่ะ ส่วนผสมของเนื้อฟักทองจะมากกว่าแป้ง ทำให้ได้กลิ่นหอมของเนื้อฟักทอง หวานพอดี อยากให้ลองทำดูค่ะ อร่อยมากๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ